นอกน้อมจองมีแก่พระรัตนตรัยขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์ก็ได้มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยนะเมื่อมาพบกันเราก็มาฟังพระธรรมคำสอนอันเป็นพุทธดำรัสวันนี้จะได้นำมาจากคำพีคุตตกนิกายแห่งพระธรรมบท ในพระไตรปิฎกเล่มที่25ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า,าจิตตังลักเขถะเมทาวีบุคคลผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตของตนไว้ธรรมดาจิตเป็นของมองเห็นยากละเอียดมากมักผิดเป็นนิจสินมักตกไปในความชั่ว กลัวหลาขินมักดิดดิ้นโดดเดี่ยวเที่ยวที่ไก่มวลเมธีมีปัญญารักษาจิตมิให้คิดข้างเลวเรื่องเหลวไหลมีสติกุมคุมเสมอมิเผลอไปจิตพองใสสว่างอย่างจันเพนเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องของต่างคนต่างจิตต่างใจต่างแนวความคิดหลายคนก็หลายความคิดหลายพ่อหลายแม่ เราจะเอาคนในโลกนี้ให้คิดเหมือนเราเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของความคิดเนี่ยต่างคนก็ต่างมีความคิดต่างคนก็ต่างที่จะมีสิทธิ์ที่จะต้องทําแต่เมื่อความคิดมันเป็นไปคนละแนวเนี่ยเมื่อความคิดความนึกมันแตกต่างกันอันนี้พระพุทธเจ้าจึงสอนให้รักษาจิตของตนเองนะสจิตมโนรักษ์เนี่ยบุคคลพึงตามรักษาจิตของตนเอง จิตของตนชนไปเที่ยวใกล้ๆตรงคดได้ดีสามตามประสงค์จงพิทักษ์กไว้ให้คิดตรงมิให้หลงบ่งออกไปนอกทางรักษาจิตคิดธรรมกรรมฐานเป็นการงานชำรจิตสะสางปราบกิเลสเพศร้ายคลายเบาบางกระทั้งว่างห่างพ้น ปราดมนทินมันไม่มีใครที่จะมาช่วยเราได้นะเวลาเราได้รักษาจิตตนเองตามดูจิตตัวเองเราจะได้เห็นความจริงแห่งชีวิตของเราจิตใจของเรานะี่มันชอบแสเพ่งโทษคนอื่นว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นแต่ไม่ได้มองดูตัวเอง คนเราถ้าไปมองเพ่งโทษคนอื่นมันก็ทิ้งจิตตัวเองคนที่ทิ้งจิตตัวเองคนที่ไม่รักษาจิตของตนเองเขาเรียกว่าเป็นคนประมาทคําว่าประมาทนี่ก็หมายความว่ามันทิ้งความดีคนที่เอาใจไว้กับตัวเองส่วนมากจะไม่คิดถึงคนอื่นคนที่เอาใจไว้กับตัวเองผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทมองเห็นภัยรอบด้เห็นภัยคือความแก่เห็นภัยคือความเจ็บเห็นภัยคือความตาย ภัยมันติดตามเรามาทุกขณะเหมือนกับนาฬิกาที่มันหมุนไปข้างหน้ามันไม่มีเวลาย้อนหลังให้เราเห็นพระอาทิตย์ก็เหมือนกันหมุนไปข้างหน้าสู่ด้านทางทิศตะวันตกคนเราถ้ามีปัญญามองเห็นภัยภัยนี่คือความแก่เนี่ยดูทีญาติโยมมาปีนี้ลองนึกคิดดูสิอายุข,ของเราถึงเท่าไหร่แล้ว และผ่านมากี่ปีอย่าไปนึกว่าเราได้เท่านั้นเท่านี้นะไม่ใช่อายุที่เราได้คือความสูญเสียไปแห่งชีวิตของเราอายุมากขึ้นแสดงว่าความตายมันผ่านพ้นมาถึงขนาดนี้แล้วถามอนาคตจะเป็นสิ่งไม่แน่นอนอนาคตนี่เราหวังไม่ได้ว่าจะอยู่กี่ปี หวังไม่ได้อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่พึงหวังเพราะว่าอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนความตายมันติดตามมาทุกขณะเพราะฉะนั้นคนที่นึกถึงวัยนึกถึงเวลาเนี่ยมันจะทำให้เป็นการเตรียมพร้อมเสมอคนขายข้าวขายของพอถึงตอนเย็นเขาก็เช็คก,กาไรเช็คขาดทุนคิดคิดเสมอตัวเก็บข้าวเก็บของยังยังสำรวจ อัตราการค้าขายของตนเองได้ว่ากําไรขาดทุนบุคคลผู้ไม่ประมาทก็เหมือนกันเขามองเห็นภัยภัยคือความแก่ภัยคือความเจ็บและภัยคือความตายเมื่อเห็นภัยคือความแก่ภัยคือความเจ็บภัยคือความตายแล้วเขาจึงตั้งอยู่ในอัปมาทะคือความไม่ประมาทเตรียมพร้อมเสมอใส่บาตรพระเจ้าประสงค์อย่างเนี้ยบูชาดอกไม้ถูกเทียนมันเป็นบุญนะญาติโยมนะเป็นบุญ ปุญญกิริยาวัตถุเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนะี่ยเป็นเป็นมาตาปิตุอุปทานไหว้พระสวดมนต์คนบางคนไปมองเห็นจิตเล็กน้อยการไหว้พระสวดมนตนะ์เป็นการปฏิบัติธรรมญาติโยมในสวดธรรมจัก สวดอาทิตย์สวดอานัตโอนาอนุโมทนาสาธุการบางคนก็สวดยอดพักกันพระไตรปิฎกเอาเถอะมันมันเป็นความดีโยมนะถามว่าอย่าไปหลงก็แล้วกันหลงว่าสวดอย่างนี้จะได้บุญมากสวนอย่างนั้นจะได้บุญมากถ้าเราหวังผลมันมีอะไรเป็นตัวนําอยู่ ต้องมองให้ออกนะถ้าเราสวดเราหวังผลอันนี้ก็มีพุทธพจน์ต,ตัดเหมือนกันว่าโลโพธรรมานัปริปันโถถ้าเราหวังหวังด้วยอํานาจความโลภนั่นคืออันตรายของการประพฤติธ,ธรรมถ้าบาปเกิดบุญก็ไม่เจริญมันสวดด้วยอํานาจตัณหาหวังร่าหวังรวยสวดคาถาเลือกเลือกรั์อย่างนี้นสวดให้ร่ําให้รวย สวดให้ลูกว่านอนสอนง่ายอันนี้แม้มีตัณหาเป็นตัวนำมันมีอาน,นิสงส์งน้อยนะ มีอานิสงส์น้อยถ้าเราอยากมีอานิสงส์มากจยุดประสงค์การสวดมนต์เพื่ออะไรเพื่อให้ใจอยู่กับบทสวดมนต์หลักมันก็บอกอยู่แล้วว่าการสวดมนต์เป็นการเจริญภาวนาลองแปลความหมายดูสิว่าพุทธานุสติพุทธานุสติหมายถึงอะไรการมีสติระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าการสวดมนต์อย่างเช่นสวดว่าอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธ อตมาได้ไปเห็นชาวพม่าเขาสวดเขาไม่ได้รีบเร่งเลยนะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุโทโธคนเป็นร้อยเนี่ยสวดพร้อมกันคือเอาบทคุณของพระพุทธเจ้ามาสรรเสริมมาสวดพอสวดแล้วใจมันนิ่งหยาดอยู่ในจุดประสงค์ของการสวดเพื่อทำให้เกิดสมาธิจะสวดธรรมคุณก็ตามสวกาคาโต ภัคาวตาธรรมโมสันทิิโกอย่างนี้นสวดเรื่อยไปจนจบการสวดนี้เป็นไปเพื่อสมาธิญาติโยมท่าเดินทางไปต้นสีมหาโพที่พุทธกยาประเทศอินเดียจะเป็นพม่าลังกาเขาสวดเนี่ยเขาไม่ได้รีบเร่งสวดเหมือนคนไทยคนไทยที่สวดเรบรีบให้จบอิติปิโสภะคาวาอารหังสัมมา เอาเถอะแค่เราเรารีบสวดให้มันจบมันไม่จําเป็นเอาอยู่การสวดเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นการปฏิบัติธรรมพุทธานุสติสัพบ,บอกแล้วว่าการระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าถ้าเราระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าใจของเราก็จะเกิดความสงบมันเป็นกรรมฐานพุทธานุสติการมีสติระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ในบทพระคุณเก้าประการหรือธรรมานุสติการมีสติรละลึกนึกถึงพระคุณของพระธรรม6ประการสังขานุสติการมีสติรละลึกนึกถึงคุณของพระสงฆ์เก้าประการมีสุปฏิปโนพระควะโตสาวกสังโฆที่เราสวดกันสวดไปแล้วมันทำให้ใจของเราเกิดความสงบ แต่ถ้าเราแปลบทคุณต่างๆจะให้เราน้อมลำลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์การสวดมนต์ชื่อว่าเป็นการฝึกหัดอบรมจิตใจรักษาจิตใจของตนไว้ให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีไม่พลาดจากประโยชน์แต่ถ้าเราไม่ทำคุณงามความดีเราก็ต้องทำความชั่วคิดชั่วทำชั่วนี่มันเรื่องจริงนะเรื่องจริงเพราะฉะนั้นคำพูดคำจาเนะี่ยมันเกิดจาก,กจิต เดี๋ยวนี้คนพูดคนอภิปรายอะไรเรื่องราวต่างๆส่วนมากมันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะมันก็เป็นพลุสวาสดบ้างเป็นวาจาทุภาษิทธ์บ้างคือคำพูดนั้นมันดูมันสลละสะลวยดีแหละ เรื่องกันนินทากาเลข,ของกันและกันนะโอ้มันเป็นเรื่องหวานหูหวานปากเป็นเรื่องลับหลังอาหารอย่างดีมองเพ่งโทษคนนั้นว่าคนนี้เออรู้สึกว่ามันสนุกการใส่ร้ายป้ายสีนะมันมีโทษนะฮะมีโทษ แต่วาจานั้นแม้มีพูดมากท่านบอกว่าวาจานั้นหาประโยชน์มิได้สู้คำอันเป็นของบัณฑิตแม้คำเดียวพูดไปแล้วคนฟังได้สาระได้ประโยชน์ปรารกธรรมคือความไม่ประมาทคำพูดคำเดียวนั่นแหละประเสริฐกว่าคำพูดตั้งพันนะในเรื่องของวาจาของการพูดการจามันมาจากจิตอย่างในพระธรรมบทในสหัสวรรษพระพุทธองค์ตรัสว่า สหัสสัมปิเจคาถาอนัตถปทะสันหิตาคำพูดแม้ตั้งผันถ้าคำพูดนั้นไม่เป็นไปกับด้วยการสงบระงับกิเลสคำพูดนั้นหาประเสริฐไม่เอกังคาท่าปะทังเซยโยยังสุตวาอุปสมติคำพูดคำเดียวหรือบทเดียวแลอันบุคคลใดสดับแล้ว สามารถสงบระงงับกิเลสได้คำพูดคำเดียวนั้นแหลประเสริฐกว่าคำพูดตั้งพันเพราะฉะนั้นการพูดกันจาเนี่ยญาติโยมไม่ใช่ว่าพูดไปแล้วช่างหัวมันชาตินี้ชาติเดียวนะอย่างที่นักการเมืองเขาใส่ลายป้ายสีกันออกมาญาติยโยมถ้ามีปัญญาก็ควรจะมองนะ คนพูดการบ้านการเมืองมันเพอ้อฝันไปวันวันและสิ่งที่เขาพูดและเขาตั้งอยู่ในล่องในลอยไหมวันนี้พูดอย่างหนึ่งวันหน้าวันข้างหน้าพูดอย่างหนึ่งไอ้คำพูดอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นคำพูดมันหาล่องลอยไม่ได้และคำพูดนั้นเป็นไปเพื่อความสงบไหมเป็นไปเพื่อความคุกค,คีเป็นไปเพื่อความวุ่นวาย ไม่เป็นไปเพื่อการสงบระงับกิเลสปั้นน้ําให้เป็นตัวไปวันวันเสร็จแล้วก็ใส่ล้ายปลายสีคําพูดนั้นมันไม่ใช่เป็นคําพูดของบัณฑิตมันเป็นคําพูดของคนผ่านอย่าลืมนะโยมนะการใส่ล้ายปลายสีโคนแม ตำรวจจะไม่จับจับเขาเอาผิดไม่ได้ในสมัยตนมีอำนาจมีกาดมีผู้ดูแลมีผู้คุมกลางหัวตัวอยู่เนี่ยระวังให้ดีแม้จะมีความสุขสะใจเราได้ดา่าได้ว่าได้ทำให้คนแต่อย่าลืมนะคำพูดนั้นมันมีนมกรรมมีโทษมีโทษมีกรรมแม้พูดสัพประยอกสัพปยา้าอะไรก็ตามการพูด เพื่อปลุกระดมมวลชนถ้าคําพูดนั้นไม่เป็นไปเพื่อการสงบระงับกิเลสแม้มากก็หาประโยชน์มีได้แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนที่มาฟังแต่ถ้าเป็นเพื่อนที่ไม่มีสาระไม่มีประโยชน์ก็หาเป็นสาระมีได้เหมือนกับท่านพูดคติธรรมคําก่อนว่ามีมิตรด,ดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดรตษยาเหมือนมีเกลือนิดหน่อยด้อยราคายังดีกว่าน้ำเข็มเต็มทะเลนี่นี่คติธรรมท่านว่าดีเพราะฉะนั้นคำพูดดีคำพูดที่ว่าเป็นไปเพื่อสงบระง,งับกิเลสเป็นไปเพื่อความสามัคคีปองดองกันคําพูดนั้นจึงเป็นคําพูดสุภาษิตคําพูดสุภาษิตหรือคําพูดดี นะโดยใจความก็คือพูดคำจริงนั่นแหละพูดคำจริงพูดคำอ่อนหวานพูดคำประสานสามคีพูดคำพูดที่มีประโยชน์ไม่เป็นคำพูดอันเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนไม่พูดเป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนตนเป็ไง โอ้ยถ้าไม่สําเร็จจะไปผูกคอตายนัดกําหนดจะไปผูกคอตายวันนั้นวันนี้ลองดูสิญาติโยมถ้าคนพูดอย่างนี้แล้วไม่ทําตามที่คําพูดนั่นเบียดเบียนตนแล้วหนึ่งเป็นมุสาวาทและโยมจะเหตุไปตามคนพูดเหรอแหละ,ละคนมุสาวาทขนาดเขาเองเขาก็ยังไม่มีหลักมีเกณฑ์ก็คนมันไม่ มันไม่มีหลักมีเกณฑ์คนไม่มีสาระนะคนนั้นมันไรค่ามันหมดค่าแล้วคําพูดนั้นแม้ตั้งพันหาประโยชน์มีได้เอกังคาถาประทังสยองพูดนิดหน่อยแต่คนฟังนะ่ะมันสงบกิเลสเป็นไปเพื่อความสามัคคีคำนั้นต่างหากแล้วเป็นคําสุภาษิตพูดกระทบคนอื่นคนอื่นเขาไม่รู้เขาไม่เห็นทำให้เขาเดือดร้อนเนี่ยกระทบคนอื่นเพราะฉะนั้นการพูด คำใดที่พูดไปแล้วมันทําให้คนทั้งหลายเกิดความรักความสามัคคีกันคําพูดนั้นจึงเรียกว่าเป็นวาจาสุภาษิตความหมายในทางภาษาไทยเราคําว่าสุภาษิตรเราก็นึกถึงคําพูดคําเตือนใจมีประโยชน์ในการนําไปปฏิบัติตามชีวิตประจําวันหรือในด้านอื่นๆความเข้าใจในทางภาษาไทยเราก็ ผูกเหมือนกันแต่ความหมายแคบกว่าคําว่าสุภาษิตท,ที่ท่านหมายในมงคลลสูตรบัดน,นี้มาดูคําสุภาษิตในมงคลลสูตรที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าคุณลักษณะของวาจาสุภาษิตนั้นเป็นยังไงอันนี้พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในสุภาษิตตสูตรในจตุถปัญน,นาตปัญจกะนิบาตอังคุตระนิกายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองคุณห้าประการชื่อว่าเป็นวาจาสุภาษิตแหลวาจาสุภาษิตห้าประการมีอะไรบ้างหนึ่งกล่าวถูกการสองกล่าวคำจริงสกล่าววาจาออ